ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับเริ่มเดือนใหม่มาแบบนี้จัดกันแบบจังหนับเช่นเคยคู่วันนี้เนี่ยมีมาฝากกัน 4 คู่นะครับเป็นทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมนีครับ ตี 2:30 ไฟบวกครับเปิดบ้านรับการเยือนของบาเยิร์น มิวนิกคู่ 2 กันโชเซียอิตาลีลาซิโอเปิดบ้านรับการเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานแล้วก็ไปที่ลาลิกาสเปนครับเซลต้า บีโก้ทีมท้ายตารางนะครับเจอทีมบ๊วยอย่างอัลเมเรียแล้วก็คู่สุดท้ายครับลีกเอิงของฝรั่งเศสเป็นทางด้านของโมนาโกครับเปิดบ้านรับการเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงก็หัวตารางเจอกันเลยครับทั้งหมดวันนี้4คู่อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับทีเด็ด VIP ของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ LINE แอดนะครับ @100RA ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้กันทุกวันครับสำหรับทีเด็ด VIP 1 คู่นะครับแล้วก็สเต็ป1ชุด3ตัวนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของไฟบวกครับเปิดบ้านรับการเยือนของเสือใต้บาเยิร์น มิวนิก คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของบาเยิร์นนะครับบาเยิร์นชนะไป 3-0 เล่นกันในบ้านของไฟบวกนัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบาเยิร์นบุกมาชนะได้แค่1-0เท่านั้นนะครับ10 นัดหลังเจอกันไฟบวกชนะได้1นัดนะครับทางด้านของบาเยิร์นเนี่ยชนะได้ถึง8นัดเสมอกันไป1นัดครับแฮนดิแคปเปิดมา10นัดไฟบวกทำเงินถึง6ครับบาเยิร์นทำเงินไป4สกอร์สูงทั้ง9นัดนะครับสกอร์ต่ำนัดเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูสถิติกันบ้างครับไฟบวกนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนเอาส์บวกแพ้ไป 2-1 ก่อนหน้านั้น เปิดบ้านเสมอกับลองส์ไปนะครับ2-2นะครับ แล้วก็มาได้ เข้ารอบในยูโรป้าเนี่ยชนะลูกจุดโทษนะครับ3-2ยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับทางด้านของไฟบวกก็ยังมีลุ้นอยู่ในยูโรป้านะครับที่เหลือในลีกเนี่ยก็มีเปิดบ้านเสมอแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไปเยือนดอร์ทมุนด์แพ้ 3-0 เปิดบ้านแพ้สตุ๊ตการ์ท 3-1 นะครับ6นัดหลังยังไม่ชนะใครครับเสมอไป3แพ้ไป3แฮนดิแคป6นัดหลังทำเงินแค่นัดเดียวครับแพ้ถึง4นัดสกอร์สูง5สกอร์ต่ำ1นะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิคครับนัดล่าสุดครับเหมือนฟอร์มจะกลับมาได้นะครับเอาชนะ RB ไลป์ซิกได้ในบ้านเนี่ย2-1ที่เหลือเกมเยือน3นัดล่าสุดนะครับแพ้รวดนะครับแพ้โบคุม 3-2 แพ้ลาซิโอในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1-0 แพ้เลเวอร์เซนถึง3-0นะครับเกมเยือน4นัดชนะแค่นัดเดียวนะครับที่ชนะเนี่ยชนะเอาส์บวก3-2 6นัดหลังสถิติครับชนะ3แพ้3นะครับแฮนดิแคปเปิดมา6นัดทำเงินนัดเดียวครับแพ้ถึง5สกอร์สูง5สกอร์ต่ำ1ผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านครับยังไม่มีดานิเอลโคฟี่นะครับกองหลังที่เจ็บไปเป็นลินฮาร์ดนะครับสมิธนะครับรวมถึงทางด้านของ โรเซนเฟลเดอร์ด้วยนะครับที่เจ็บไปของเจ้าบ้านนะครับกองหลังไฟบวกตัวหลักเจ็บไป2คนนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับ กองหลังก็ยังเจ็บกันอยู่เช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นอูปาเมกาโน่นะครับบุ๊กมันนะครับรวมถึงทางด้านของมาชลาอุยด้วยนะครับ วันนี้โยคิมิชนะครับลงมายืนในเกมรับเลยนะครับที่เหลือก็มีเดลิกกับไดเออร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เกเรโลกองกลางคูมันยังเจ็บอยู่นะครับกองหน้าอย่างเกนาบี้เกมรุกก็ยังเจ็บอยู่นะครับวันนี้ก็แฮร์รี่เคนหน้าเป้าเช่นเคยนะครับตารางคะแนนครับบาเยิร์นมิวนิกอยู่อันดับที่2รองจ่าฝูงนะครับแข่งเท่ากับเลเวอร์คูเซ่นแล้วนะครับแล้วก็คะแนนตามหลังไปถึง8คะแนนแล้วนะครับก็ถือว่าห่างเยอะพอสมควรนะครับเลเวอร์เนี่ยยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับทางด้านของไฟบวกอยู่อันดับ9ครับมี29คะแนนก็ยังมีลุ้นที่จะไปเล่นยูโรป้าอยู่นะครับยังตามหลังโซน ยุโรปอยู่ไม่ห่างนะครับวันนี้เนี่ยถ้ามี1แต้มก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่ครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดต่อมาแพงถึงลูกควบลูกครึ่งเลยทีเดียวน้ำเต็มนะครับ1เม็ดเต็มน้ำขาวนะครับสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งน้ำลบ10นะครับคู่นี้ยังมองว่าบาเยิร์นเหนือกว่าครับไฟบวกช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่า ต่อบาเยิร์นมีลุ้นกว่าในเม็ดที่2ครับให้ต่อที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ คู่2ครับ ทางด้านของกันโชเซียอิตาลีนะครับลาซิโอครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอซีมิลานคู่นี้ส่วนมากก็บ้านใครบ้านมันนะครับ เล่นกันล่าสุดบ้านของเอซีมิลานเอซีมิลานชนะไป 2-0 นะครับเล่นในบ้านของลาซิโอ ที่เจอกันล่าสุดเนี่ยลาซิโอชนะได้นะครับถึง4-0เลยทีเดียวนะครับ10นัดหลังเนี่ยลาซิโอชนะไป3ครับเอซีมิลานชนะไปถึง7ยังไม่มีเสมอครับคู่นี้ไม่จบเสมอนะครับแฮนดิแคปเปิดมา10นัดลาซิโอทำเงินไป3ครับเอซีมิลานทำเงินได้ถึง7นัดครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำ3ครับ มาดูฟอร์มกันบ้างครับลาซิโอนัดล่าสุดไปเยือนฟิออเรนติน่านะครับพลาดท่าแพ้ไป 2-1 ก่อนหน้านั้นชนะโตริโน่ได้ 2-0 นะครับ ในบ้านนัดล่าสุดเล่นกับโบโลญญาแพ้ไป 2-1 ก็ยังมีปัญหาที่เจอกับทางด้านของทีมใหญ่อยู่นะครับแต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกในนัดแรกได้1-0นะครับนัดหน้าไปเล่นในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกก็ลำบากทีเดียวแหละครับสำหรับลาซิโอนะครับ6นัดหลังลาซิโอชนะ3ครับแพ้3แฮนดิแคปเปิดมา6นัดทำเงิน3แพ้ไป3ครับสกอร์4สกอร์ต่ำ2ทางด้านของเอซีมิลานครับหลังจากที่ฟอร์มสะดุดมานะครับ นัดล่าสุดเสมอกับอาตาลันต้าไปในบ้านครับ1-1ไปเยือนแรนนะครับก็ยังถือความได้เปรียบตั้งแต่นัดแรกครับก็ยังเข้ารอบอยู่นะครับไปเยือนแรนเนี่ยแพ้ไป 3-2 ไปเยือนมอนซ่าแพ้ 4-2 ครับ2เกมล่าสุดของเอซีมิลานแพ้รวดนะครับเสียไปถึง7ประตูครับ6นัดหลังชนะ3เสมอ1แพ้2ครับแฮนดิแคปเปิดมา6นัดทำเงิน3แพ้3สกอร์สูง4สกอร์ต่ำ2นะครับผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านยังไม่มีชักคายี่นะครับรวมถึงทางด้านของโรเวล่าด้วยนะครับเอซีมิลานครับขาด โทมาริกับทางด้านของลูก้าโควิด 2 คนนะครับที่เหลืออยู่กันครบเต็มทีมเลยนะครับ ลาซิโอก็ถือว่าวันนี้ได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านตารางคะแนนครับเอซีมิลานอยู่อันดับ 3 มี 53 คะแนน ตามหลังยูเว่อยู่ 4 คะแนนนะครับไม่ต้องพูดถึงอินเตอร์ครับขยับไปไกลแล้วนะครับลาซิโออยู่อันดับที่ 9 ครับยังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับมี 40 คะแนน ตามหลังฟิออร์กับโรม่าเนี่ยอยู่ 1 คะแนนกับ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับ ราคาคู่นี้เปิดมาเป็นทางด้านของเอซีมิลานครับเปิดต่อมาปปน้ำเต็มเลยนะครับค่าน้ำเนี่ยมองว่าลาซิโอค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้าน ถือกินหูถือกินครึ่งก็ยังได้นะครับสำหรับสกอร์สูงอยู่ที่ 2 ลูกควบ2ลูกครึ่ง คู่นี้อาจจะมีแค่ 1 ประตูเท่านั้นอยู่ที่ว่าอยู่ฝั่งไหนนะครับออกได้ 3 หน้าครับ นัดนี้ก็เลยขออิงเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับกินหูสักข้างก็ยังดีให้รองที่ลาซิโอครับราคาปปน้ำเกือบ-10ครับไปต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับลาลิก้าของสเปนเซลตาบิโก้กับอัลเมเรียนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเซลตาบิโก้บุกไปเยือนอัลเมเรียชนะมาได้ 3-2 เล่นในบ้านเซลตานัดล่าสุดเสมอกันไป 2-2 นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นอัลเมเรียชนะได้ในบ้านใน3-1 สกอร์สูงมา 3 นัดแล้วนะครับยิงเกิน 4 เม็ด 10 นัดหลังเจอกันเซลตาบิโก้ชนะไป 6 ครับเสมอ 2 อัลเมเรียชนะแค่ 2 ครั้งแฮนดิแคปเปิดมา 10 นัดเนี่ยเซลตาบิโก้ทำเงินไป 5 อัลเมเรียทำเงินไป 5 ก็ถือว่ายังเท่ากันอยู่ครับสกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 3 ผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับเซลตาบิโก้นัดล่าสุดไปเยือนคาดิสเสมอไป2-2 ก่อนหน้านั้นแพ้บาร์เซโลนาในบ้านเนี่ยแค่2-1 เท่านั้นนะครับยิงได้ด้วยนะครับไปเยือนเคตาเฟ่แพ้ 3-2 ที่ชนะใน 6 นัดหลังเนี่ยชนะโอซาซูน่านะครับบุกไปเยือนชนะได้ถึง3-0นะครับ4 นัดหลังยิงทุกนัดนะครับแล้วก็เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2 ลูกครับ แฮนดิแคปเปิดมา 6 นัดนะครับทำเงินไป 1 แพ้ถึง 5 ครับ สกอร์สูง 5 สกอร์ต่ำ 1 ก็ถือว่าเป็นบอลท้ายตารางแต่ชอบเป็นบอลต่อเลยครับสำหรับเซลตาบิโก้นะครับ ทางด้านของอัลเมเรียบ้างครับเสมอมา 3 นัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเนี่ยยันเสมอกับแอตเลติโกมาดริดได้ในบ้าน2-2ครับก่อนหน้านั้นเสมอกับกรานาดานะครับ 1-1 ในบ้านเสมอบิลเบา 0-0 นะครับเก็บแต้มจากทีมใหญ่มาแล้ว 2 ทีมนะครับช่วงหลังของอัลเมเรียก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับ 6 นัดหลังถึงแม้ว่าจะไม่ชนะใครครับเสมอไป 3 แพ้ไป 3 นะครับแต่ก็ทำเงินได้ถึง 4 นัดใน 6 นัดหลังนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 นัดเท่านั้นเองครับทางด้านของผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านไม่มีทางด้านของกองกลางตัวหลักอย่าง คาร์ลอส กอนซาเลสนะครับแล้วก็กองหลังอย่างทางด้านของโจเซฟไอดู อัลเมเรียวันนี้เกมรุกขาดลุยส์ ซัวเรสนะครับที่เจ็บไปแล้วก็ทางด้านของโคเน่นะครับ 2 คนวันนี้ก็ได้ทางด้านของโลซาโน่กลับมาเป็นตัวจริงละครับ กองกลางก็ยังอยู่กันครบที่เหลืออยู่กันครบครับตารางคะแนนนะครับทางด้านของ เซลตาบิโก้ก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับมี 21 คะแนนอยู่พ้นโซนอันตราย 3 คะแนนนะครับนำหน้าคาดิสทางด้านของอัลเมเรียยังไม่ถึงเลข 2 หลักสำหรับแต้มแล้วก็ยังไม่ชนะใครนะครับ อัลเมเรียมี 9 แต้มเท่านั้น คู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นเซลตาบิโก้ครับเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกน้ำขาวครับโอ้โหราคานี้ บอลต่อชัดๆเลยนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งครับน้ำเต็ม2ลูกควบเนี่ยน้ำบวก10คู่นี้สกอร์สูงก็น่าสนทีเดียวนะครับ เซลตาบิโก้บุกเข้าใส่อัลเมเรียเนี่ยแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นบอล ที่ถือว่าได้เปรียบอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มองว่าเซลตาบิโก้อาจจะเบียดชนะแล้วก็มีสกอร์สูงนะครับที่สกอร์2-1ถึง 3-1 ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เซลตาบิโก้ครับราคาครึ่งลูกน้ำขาวสวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับลีกเอิงของฝรั่งเศสวันนี้มันแน่นอนครับคู่เอกวันนี้โมนาโกเปิดบ้านรับการเยือนของปารีส แซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดบ้านใครบ้านมันนะครับปารีสชนะล่าสุดใน 5-2 เลยนะครับก่อนหน้านั้นโมนาโกชนะได้ในบ้านครับ 3-1 10 นัดหลังเจอกันโมนาโกชนะไปถึง 4 นัดครับเสมอไป 2 ปารีสชนะไป 4 นัดครับแฮนดิแคปเปิดมา 10 นัดโมนาโกทำเงินได้มากกว่าครับทำเงินไป 6 ปารีสทำเงินไป 4 นะครับสกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ 4 สำหรับฟอร์มของโมนาโกนัดล่าสุดไปเยือนลองส์นะครับชนะมาได้ 3-2 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้ให้กับตูลูสครับ 2-1 นะครับไปเยือนนี้เนี่ยชนะได้ 3-2 บอลถ้วยก็แพ้ทีม ลีกล่างอย่างรูอองไปนะครับแพ้จุดโทษนะครับเสมอกันใน 90 นาที1-1ถือว่าช็อกทีเดียวนะครับในนัดนั้น 6 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 1 นัดนะครับฟอร์มยังไม่ค่อยจะต่อเนื่องเท่าไหร่สำหรับโมนาโก แต่ก็ถือว่าแพ้น้อยนะครับใน 6 นัดหลังแฮนดิแคปเปิดมา 6 นัดเนี่ยทำเงินไป 2 ครับเจ้า 1 แพ้ 3 สกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ 2 ทางด้านของปารีสครับ 6 นัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับแรนในบ้านครับ1-1ไปเยือนน้องชนะได้ 2-0 นะครับแล้วก็ชนะเรอัลโซเซียดได้ในบ้านนัดแรกครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย 2-0 ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับที่จะไปเล่นในบ้านของเรอัลโซเซียดในนัดที่ 2 นะครับ 6 นัดหลังปารีสครับชนะ 5 เสมอ 1 ยังไม่แพ้นะครับแฮนดิแคปเปิดมา 6 นัดทำเงินถึง 4 เจ้า 1 แพ้แค่นัดเดียวนะครับสกอร์สูง 3 สกอร์ต่ำ 3 ครับมาดูตารางคะแนนกันบ้างครับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่อันดับ 1 จ่าฝูงครับมี 54 คะแนนนำหน้าของแบรดอยู่ถึง 11 คะแนนครับ โมนาโกอยู่อันดับ3นะครับมี 41 คะแนนตามหลังแบรสอยู่ 2 คะแนนเท่านั้นนะครับ วันนี้เนี่ยมันแน่นอนนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งลูกน้ำเต็มราคารองปปน้ำขาวนะครับ สกอร์สูง 3 เม็ดเต็มน้ำขาวเลยคู่นี้อาจจะมีสกอร์กันทั้ง2ฝั่งเลยครับตัวเล่นของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่า ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับก็เป็นทางด้านของปารีสเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยแต่กองหลังอย่างทางด้านของคิมเพมเบ้นะครับที่ยังเจ็บอยู่ในเป็นปัญหาสำหรับปารีสพอสมควรนะครับในช่วงนี้คู่นี้ยังมองว่าแฮนดิแคปเนี่ยมองว่าทางด้านของปารีสครับ อาจจะมาได้ เม็ดหนึ่งนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเนี่ยยัง 50-50 อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่โมนาโกครับที่ราคาครึ่งลูกน้ำขาวดีกว่านะครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้4คู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับบุนเดสลีกาของเยอรมนีไฟบวกกับบาเยิร์นคู่นี้ยังมองว่าบาเยิร์นน่าจะกลับมาแล้วนะครับให้ต่อที่บาเยิร์นครับราคาเม็ดเต็มหรือลูกควบนะครับเอาหูเข้าแรก1ข้างคู่2กันโชเซียอิตาลีนะครับเอซีมิลานเปิดต่อมาที่ ราคาเสมอกับลาซิโอนะครับเอซีมิลานทีมเยือนนะครับทางด้านของราคาเนี่ยขยับขึ้นเป็นปปแฮนดิแคปมองว่าเอซีมิลานอาจจะมาเฉือนได้แต่ทางด้านของลาซิโอเล่นในบ้านนะครับช่วงหลังก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยจะเหนียวเท่าไหร่แล้วก็แพ้ลูกโยนลูกกลางอากาศนะครับ แต่ก็ยังเชื่อครับวันนี้ลาซิโอมีแต้มครับให้รองที่ลาซิโอครับราคาปปครับ คู่ต่อไปลาลีกาของสเปนครับเซลต้า บีโก้กับอัลเมเรียคู่นี้ท้ายตารางเจอกันเซลต้า บีโก้เล่นในบ้านก็ถือว่าได้ใจกับแฟนบอลเลยครับทางด้านของอัลเมเรีย ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครแล้วก็มีแต้มแค่9คะแนนเท่านั้นยังไม่ขึ้นเลข2หลักนะครับ ก็ถือว่าเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นนัดฤดูกาลนี้อาจจะไม่รอดนะครับทางด้านของอัลเมเรีย ก็เป็นทางด้านของเซลต้า บีโก้ครับน่าจะถือความได้เปรียบนี้ช่วงนี้ครับที่เจอกับอัลเมเรียต้องเก็บ3แต้มให้ได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าท้ายตารางเนี่ยมีผลเลยนะครับคะแนนเบียดกันมากให้ต่อที่เซลต้า บีโก้ครับคู่นี้ราคาครึ่งลูกครับ คู่สุดท้ายครับลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับโมนาโกกับปารีส แซงต์แชร์กแมงคู่นี้ปารีสเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับน้ำเต็มน้ำขยับแรงทีเดียวนะครับแล้วก็ลดลงเหลือราคาปปน้ำขาวเท่านั้นนะครับ แฮนดิแคปยังมองว่าปารีสอาจจะมีเฉือนนะครับแต่เหล่าร้อยหลามองว่าโอกาสที่จะเฉือนชนะโมนาโกในบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเกิน 40-50% ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าวันนี้โมนาโกน่าจะมีแต้มครับให้รองที่โมนาโกครับราคาครึ่งลูกครับสำหรับคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยครับทีเด็ดทั้งหมด4คู่ที่วิเคราะห์กันมานะครับวันนี้ต้องมาดูเลยครับเปิดเดือนใหม่มาแบบนี้มาตามกับเราเหล่าร้อยหลานะครับมาจบสถิติกันดีกว่านะครับวันนี้ใครอยากรู้ว่าเหล่าร้อยหลาจะไปทางไหนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ว่าให้ทีเด็ดวันไหนในคู่นี้ ในวันนี้นะครับแอดมาที่ LINE แอดนะครับ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับ อยู่กันมากมายทีเดียวก็สามารถ สอบถามกันมาได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกเช่นเคยครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ